สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดการปฏิบัติทางจิตอย่างหนึ่งนะครับ ที่ข้อมูลที่เรามีเนี่ยบอกว่าเคยสำคัญเมื่อก่อน แต่ยุคนี้อาจจะไม่ค่อยได้ยินกันเท่าไหร่แล้ว
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าจากข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยแม้จะสั้นๆ แต่ก็ทำให้เราฉุกคิดถึงการภาวนาในรูปแบบที่อาจจะดูท้าทายความรู้สึกคนสมัยนี้เหมือนกัน
ครับผม หัวข้อวันนี้ก็คือ อสุภกรรมฐานนะครับ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมีพูดถึงว่ามันคืออะไรแล้วสมัยก่อนเขาใช้กันยังไง โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ปฏิบัติธรรมขั้นสูง แล้วก็มีข้อสังเกตว่าทำไมปัจจุบันถึงไม่ค่อยพูดถึงกัน
ค่ะ
เราจะมาลองคุยกันดูนะครับว่า เอ๊ะ กรรมฐานนี้จริง ๆ แล้วคืออะไร เป้าหมายคืออะไร แล้วทำไมความนิยมหรือการพูดถึงมันอาจจะลดน้อยลงไปในยุคนี้ครับ
ได้เลยค่ะ
งั้นเราเริ่มจากคำถามแรกเลยนะครับ ง่ายๆก่อนเลย จากข้อมูลก็มีถามไว้เหมือนกันว่า อสุภกรรมฐานคืออะไร รบกวนช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับว่ามันเป็นการพิจารณาแบบไหนกันแน่
ค่ะคำว่าอสุภะเนี่ยนะคะ แปลตรงๆก็คือไม่สวยไม่งาม หรือว่าความเป็นปฏิกูล ส่วนคำว่ากรรมฐานก็คืออารมณ์ หรือว่าเครื่องมือที่ใช้ในการฝึกจิตในการทำสมาธิภาวนา
ครับ
เพราะฉะนั้นอสุภกรรมฐานก็คือการเอาความไม่งามของร่างกายนี่แหละค่ะ มาเป็นหัวข้อในการพิจารณามาเป็นเครื่องมือในการฝึกจิตของเรา
การเอาความไม่งามมาเป็นเครื่องมือ ฟังดูอาจจะแปลกๆนิดหน่อยนะครับ ปกติเราเหมือนจะพยายามมองหาแต่สิ่งสวยงาม หรือทำให้มันสวยงามขึ้นใช่ไหมครับ การตั้งใจไปมองสิ่งที่ไม่สวยงามเนี่ยมันมีเป้าหมายอะไรครับ
อ๋อค่ะ เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ เพราะว่ามันชี้ไปที่เป้าหมายจริง ๆ ของการปฏิบัตินี้นะคะ คือไม่ใช่ว่าพิจารณาเพื่อให้รู้สึกแย่ รู้สึกหดหู่ หรือว่าเกลียดชังร่างกายนะคะ
ครับ
แต่เป็นการฝึกให้จิตเราเนี่ยมองเห็นความจริงของร่างกายตามที่มันเป็น ว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยร่างกายมันไม่ใช่สิ่งที่สวยงาม หรือว่าเที่ยงแท้น่าหลงไหล แบบที่เรามักจะคิดหรือไปยึดถือกันนะคะ
อ๋อ หมายถึงให้มองทะลุเปลือกนอกที่เราเห็นเห็นกันไปสู่ความจริงแท้ๆของมันเลย
ใช่ค่ะ คือให้พิจารณาองค์ประกอบต่างๆ อย่างเช่น แบบหนัง เนื้อ เอ็น กระดูก อวัยวะภายใน หรือมองไปถึงความเปลี่ยนแปลงของมันตั้งแต่เกิด แก่ เจ็บ แล้วก็ตาย หรือแม้แต่สภาพหลังตายไปแล้ว
ครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็จะแสดงให้เห็นถึงความไม่คงทน ความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ไม่ว่าตอนมีชีวิตร่างกายนั้นจะดูสวยงามแค่ไหนก็ตามค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าเหมือนกับเปลี่ยนมุมมองในการมองร่างกาย จากเดิมที่มองหาแต่ความสวยงาม หรือพยายามหนีความเสื่อม ให้หันมายอมรับความจริง แม้จะเป็นด้านที่ไม่น่ามอง เพื่อเป้าหมายบางอย่างที่ใหญ่กว่า
ถูกต้องเลยค่ะ เป้าหมายทางจิตวิญญาณที่ว่านั้นก็คือการคลายราคะนะคะ
ราคะ
ใช่ค่ะ คือความกำหนัด ความยินดี ความหลงไหลในรูปกายไม่ว่าจะเป็นของตัวเองหรือของคนอื่น ซึ่งกิเลสตัวนี้แหละค่ะที่เป็นเหตุของความยึดติดแล้วก็ความทุกข์หลาย ๆ อย่าง
อ๋อ น่าสนใจมากครับ เหมือนใช้ความจริงด้านที่ดูเหมือนจะลบมาสร้างผลทางจิตที่เป็นบวก คือการปล่อยวางและความเข้าใจ ทีนี้ข้อมูลที่เรามีพูดถึงการใช้ในอดีตบอกว่า พระอริยเจ้าท่านใช้กรรมฐานนี้เพื่อปลงสังขารคำนี้หมายความว่ายังไงครับ แล้วใช้ในบริบทไหน
ค่ะคำว่าปลงสังขารในทางธรรมเนี่ยนะคะ ความหมายมันลึกกว่าแค่ทำใจเรื่องความตายนะคะคำว่าสังขารในที่นี้หมายถึงทุกอย่างเลยที่เกิดจากการปรุงแต่งขึ้นมา
ทุกอย่างที่ปรุงแต่ง
ใช่ค่ะ ทั้งร่างกายที่เป็นรูปธรรม แล้วก็ส่วนที่เป็นนามธรรมคือจิตใจ ความรู้สึก ความจำ ความคิด อารมณ์ต่างๆ
ครับผม
การปลงสังขารก็คือ การใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นความจริงแท้ๆของสิ่งปรุงแต่งเหล่านี้
ความจริงแท้ๆที่ว่านี่คืออะไรครับ
ก็คือการที่มันตกอยู่ใต้กฎพระไตรลักษณ์นะคะ
อ๋อ ไตรลักษณ์
ค่ะ คืออนิจจังความไม่เที่ยง มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทุกขัง คือมันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ มันมีความบีบคั้นจากความเปลี่ยนแปลง แล้วก็อนัตตา คือมันไม่มีตัวตนจริง ๆ ให้ยึดว่าเป็นเราเป็นของเราได้ถาวร มันแค่เป็นการรวมตัวของเหตุปัจจัยต่างๆ ชั่วคราวเท่านั้นเอง
การเห็นว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์ แล้วก็ไม่มีตัวตนที่แท้จริง
ใช่ค่ะ และอสุภกรรมฐานเนี่ยแหละค่ะ ที่เข้ามาเป็นเครื่องมือสำคัญในอดีตสำหรับผู้ปฏิบัติที่มุ่งมั่นจะหลุดพ้นจริง ๆ อย่างพระอริยเจ้า ท่านก็ใช้อสุภกรรมฐานนี้เป็นเหมือนอุบายหรือวิธีเร่งให้เห็นความจริงข้อนี้ได้ชัดขึ้น
ครับ
พอพิจารณาความไม่งาม ความเป็นปฏิกูล ความเสื่อมของร่างกายบ่อยๆ เข้า จิตมันก็จะค่อยๆ คลายความยึดมั่นถือมั่น ว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของสวยงามน่าพอใจลงไปได้เองค่ะ
เหมือนเป็นการใช้ยาแรงเพื่อแก้ความหลงผิดในเรื่องตัวตนที่มันฝังลึกมากๆเลยนะครับ การไปเผชิญหน้ากับความจริงที่ไม่น่าดูของร่างกายตรงๆเนี่ย มันเหมือนช่วยกระตุกให้เราตื่นจากภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้นมาเกี่ยวกับตัวเอง
ค่ะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยค่ะ พอยึดติดในกายน้อยลง ความหลงในกามคุณคือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่มันเกี่ยวกับร่างกายที่มันน่าเพลิดเพลินต่างๆ มันก็จะเบาลงไปด้วย
ครับ
มันก็นำไปสู่ความเบื่อหน่ายในสิ่งที่ไม่ใช่สาระ หรือที่เรียกว่านิพพิทา แล้วก็เกิดปัญญาเห็นโทษของการยึดติด ซึ่งก็เป็นทางไปสู่การปล่อยวางและความหลุดพ้นในที่สุดค่ะ
เป็นเครื่องมือที่มีพลังมากจริง ๆ นะครับ ในการที่จะไปจัดการกับความยึดติดในตัวตนทางร่างกาย
ถูกต้องค่ะ เป็นการใช้ปัญญาเข้าไปจัดการกับกิเลสโดยตรงเลย ตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ เพื่อให้เห็นความจริงแล้วก็พ้นจากทุกข์
แต่ทีนี้พอมองมาถึงยุคปัจจุบันนะครับ ข้อมูลอีกส่วนที่เราได้มากับบอกว่า ปัจจุบันไม่ค่อยพูดถึงกันในกรรมฐานแบบนี้ อันนี้น่าสนใจมากครับทำไมการปฏิบัติที่เคยสำคัญมาก ถึงขั้นที่พระอริยเจ้าใช้ ถึงดูเหมือนจะ ไม่ค่อยถูกพูดถึงหรือว่ามีคนรู้จักน้อยลงมากในสมัยนี้
นั่นสิคะ เป็นข้อสังเกตที่สำคัญจากข้อมูลที่เรามีเลย แล้วก็น่าจะตรงกับที่หลาย ๆ คนรู้สึกนะคะ คือเราอาจจะคุ้นเคยกับการสอนกรรมฐานอย่างอานาปานสติ หรือการดูกลมหายใจ หรือเมตตาภาวนา แผ่เมตตามากกว่าที่จะมาเน้นเรื่องอสุภกรรมฐานโดยตรง
ใช่เลยครับ ผมว่าน้อยคนมากที่จะเคยได้ยินหรือศึกษาเรื่องนี้จริง ๆ จังๆ ถ้าไม่ได้สนใจศึกษาพระไตรปิฎกแบบละเอียดละเอียด
คือข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาก็บอกแค่ว่าไม่ค่อยพูดถึงกันนะคะ ไม่ได้ให้เหตุผลไม่ชัดเจน แต่จากข้อสังเกตนี้เราก็อาจจะลองชวนกันคิดดูถึงปัจจัยที่เป็นไปได้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น
มีมุมไหนที่เราพอจะมองได้บ้างครับ จากข้อมูลที่ให้มา
อย่างแรกเลยนะคะ อาจจะเกี่ยวกับทัศนคติหรือค่านิยมของสังคมสมัยนี้ที่เปลี่ยนไปก็ได้ค่ะ
ครับ
คือการพิจารณาความไม่งามของร่างกายเนี่ย มันอาจจะถูกมองว่าเป็นการสร้างความรู้สึกในแง่ลบทำให้หดหู่ หรืออาจจะไปขัดกับแนวคิดสมัยใหม่บางอย่าง เช่นการส่งเสริมให้รักร่างกาย ยอมรับในร่างกายหรือ body positivity ที่อาจจะตีความต่างไปจากการมองเพื่อคลายความยึดติดแบบในกรรมฐานนี้นะคะ
ก็น่าคิดนะครับ บริบทสังคม วัฒนธรรม มีผลต่อการตีความ การเลือกรับคำสอนอยู่แล้ว การพูดเรื่องความตาย ความเสื่อม มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คนยุคนี้อยากฟังเท่าไหร่
ใช่ค่ะ อีกปัจจัยหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าธรรมชาติของกรรมฐานแบบนี้เอง ที่อาจจะต้องมีพื้นฐานความเข้าใจในธรรมะที่ค่อนข้างดีพอสมควร
อ๋อ
และที่สำคัญคือ อาจจะต้องมีครูบาอาจารย์ที่เชี่ยวชาญจริง ๆ คอยแนะนำอย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันการเข้าใจผิด หรือผลกระทบทางจิตใจที่ไม่ดีได้ค่ะ
หมายความว่าถ้าไม่มีคนแนะนำที่ดีพอ การปฏิบัติอาจจะกลายเป็นสร้างความรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง หรือคนอื่นแบบผิดๆหรือทำให้ซึมเศร้าไปเลยแทนที่จะเกิดปัญญาอย่างนั้นหรอครับ
มีความเป็นไปได้ค่ะ เพราะมันเป็นการทำงานกับอารมณ์ความคิดที่ละเอียดอ่อนมาก ถ้าขาดความเข้าใจเป้าหมายจริง ๆ หรือปฏิบัติด้วยท่าทีที่ไม่ถูก ก็อาจจะหลงทางได้ง่ายๆ
ครับ
การที่ครูบาอาจารย์ในยุคนี้อาจจะเลือกเน้นกรรมฐานที่เข้าถึงง่ายกว่า อย่างอานาปานสติหรือเมตตา ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่าสำหรับการสอนในวงกว้างก็ได้ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการสืบทอดคำสอนด้วยไหมครับ ที่บางแนวทางอาจจะเด่นในยุคหนึ่งแล้วก็ค่อยๆ ลดความนิยมลงไป
ใช่ค่ะ นั่นก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งได้เลยค่ะ อาจจะเป็นเหมือนวัฏจักรตามธรรมชาติที่บางคำสอนหรือวิธีการปฏิบัติบางอย่าง จะถูกเน้นเป็นพิเศษในยุคสมัยหนึ่ง หรือในสายปฏิบัติหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆ ลดบทบาทลง หรืออาจจะถูกปรับเปลี่ยนบูรณาการเข้ากับวิธีอื่น ๆ ในยุคต่อมา
ครับ
ไม่ได้แปลว่าคำสอนนั้นผิดหรือด้อยค่านะคะ แต่แค่บริบทหรือความต้องการของผู้คนอาจจะเปลี่ยนไป แต่ก็ย้ำอีกทีนะคะว่าอันนี้เราแค่ลองพิจารณาความเป็นไปได้ต่างๆ จากข้อสังเกตที่ว่าปัจจุบันไม่ค่อยพูดถึงกันเท่านั้นเองค่ะ
ครับผมเป็นการมองจากข้อมูลที่เรามี ซึ่งก็ทำให้เห็นภาพที่ซับซ้อนขึ้นนะครับของการเปลี่ยนแปลงในการปฏิบัติ แล้วก็การสืบทอดคำสอนทางศาสนา ถ้าอย่างนั้นสรุปสิ่งที่เราคุยกันมาวันนี้เกี่ยวกับอสุภกรรมฐานนะครับ เราก็ได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นว่า มันคือการใช้ปัญญาพิจารณาความจริงในแง่มุมที่ไม่ค่อยน่ามองเท่าไหร่ ของร่างกายทั้งความไม่งาม ความไม่เที่ยง ความเป็นปฏิกูล เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการฝึกฝนจิตใจ
ค่ะ และก็ได้เห็นว่าในอดีตเนี่ยวิธีนี้เคยเป็นเครื่องมือที่สำคัญมาก ๆสำหรับพระอริยเจ้า ในการปลงสังขาร คือการทำลายความยึดมั่นในร่างกายในตัวตน ซึ่งเป็นหัวใจหลักเลยของการปฏิบัติ เพื่อความเข้าใจในความจริง และการหลุดพ้นค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันข้อมูลก็ชี้ให้เราเห็นว่า ในยุคปัจจุบันการพูดถึง หรือการเน้นย้ำกรรมฐานรูปแบบนี้ กลับดูเหมือนจะน้อยลงไปอย่างชัดเจน เมื่อเทียบกับกรรมฐานรูปแบบอื่น ๆ ที่อาจจะเข้าถึงง่ายกว่า หรือว่าสอดคล้องกับความรู้สึกของคนในยุคนี้มากกว่า
ใช่ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำเราไปสู่คำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ชวนให้เก็บไปคิดต่อได้นะคะ ว่าการที่การปฏิบัติเพื่อเผชิญหน้ากับความจริงที่ไม่น่าพอใจของร่างกายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความไม่งามหรือความไม่เที่ยง มันถูกให้ความสำคัญน้อยลงในยุคนี้ มันกำลังสะท้อนอะไรเกี่ยวกับมุมมอง หรือค่านิยมที่เรามีต่อร่างกาย ต่อความสุข หรือแม้แต่ต่อเป้าหมายสูงสุดของการพัฒนาจิตใจในปัจจุบันกันแน่คะ
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้มากคิดมากครับ
หรือว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นแค่ธรรมชาติของการปรับตัวการเปลี่ยนแปลง ที่คำสอนและวิธีการปฏิบัติ มันก็ย่อมมีช่วงที่รุ่งเรือง มีช่วงที่ลดความนิยมลงไปตามยุคสมัย ตามความพร้อมหรือบริบทของผู้คนเอง การเข้าใจความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ อาจจะไม่ได้บอกแค่เรื่องกรรมฐานเรื่องเดียว แต่อาจจะเผยให้เราเห็นถึงพลวัตของความเชื่อ ทัศนคติ และการแสวงหาความหมายของมนุษย์ในภาพรวมที่กว้างขึ้นก็ได้ ก็น่าสนใจนะคะ ที่จะลองพิจารณาดูว่าเราตีความการเปลี่ยนแปลงนี้กันยังไงได้บ้าง
ครับ เป็นมุมมองที่เปิดกว้างและน่าสนใจจริง ๆ ครับสำหรับการสำรวจข้อมูลเรื่องอสุภกรรมฐานในวันนี้ ก็ได้เห็นทั้งแก่นแท้ในอดีต และสถานะในปัจจุบันนะครับ หวังว่าการพูดคุยของเราจะเป็นประโยชน์ และก็ช่วยจุดประกายความคิดให้กับผู้ที่สนใจได้นะครับ